สวัสดีค่ะป้าพิมพ์เองนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร จะมาแกะกล่องของขวัญเทศกาลนะคะ เอ่อ ปีใหม่กำลังจะมาถึง คริสต์มาสผ่านไปแล้ว ปีใหม่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็มาดูซิว่าป้าพิมพ์ได้ของขวัญอะไรมาบ้างในเทศกาลนี้นะคะ ขอหยิบกล่องแรกที่ภูมิใจมากๆก่อนเลย ก็คืออันนี้จ้า มาจากเพื่อนๆในเพจที่แสนน่ารักนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ มันคืออะไร อุ้ยเดี๋ยวนะ ขออนุญาตแกะเลยนะ คือจริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าได้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าอยากหาโอกาสแบบแกะในเทศกาลจะเก็บไว้เพื่อในเทศกาลแกะของขวัญมาสผ้าค่ะ มันเข้ากับเทศกาลโควิดกลับมาอีกครั้งมากๆ ว้าว อุ้ย ลายน่ารักถูกใจมากอ่ะ ชอบ ชอบเชอรี่ อุ้ยแล้วแบบ นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทำแบบน่ารักด้วย แบบมีปรับระดับความแบบพอดี อุ้ย ใส่สบายมาก ชอบหมดเลยเห็นป่ะ โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่งมาให้ทั้งหมด สี่ชิ้นน่ะ โอ้ย ดีใจ ดีใจ โอ้ ลายน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ดูดิ รู้สึกหายใจสบายมากอ่ะ โอ้ อันนี้อาจจะเดี๋ยวต้องปรับ คือเป็นคนหน้าเล็ก นี่เห็นไหมปรับสายได้ โอ้ เลิศ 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 ไม่อึดอัดด้วย เหมือนมันมีสเปซให้แบบ มันมีพื้นที่ให้เราหายใจ กราบขอบคุณงามๆนะคะ เข้ากับยุคเข้าสมัยมากเลยนะจ๊ะ หน้ากากผ้าต้านโควิด โอ้ย ขอบคุณมากๆเลย ขออนุญาตอ่านชื่อผู้ส่งนะคะ อ่า ชื่อผู้ส่งคือคุณบุญชัยเขมพานิช แต่ป้าพิมพ์จำได้เหมือนว่าพิมพ์เป็นผู้หญิง เป็นน้องผู้หญิงคุยกับป้าพิมพ์ ชื่อคุณเอนะ ป้าพิมพ์จำได้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ดีใจมากเลย จะมีแฟชั่นหน้ากากผ้าสวยๆใส่อยู่ตลอดเวลา ต่อไปค่ะ เป็นอีกถุงหนึ่ง เป็นอีกกล่องหนึ่ง ได้จากพี่สาวคนสวยหรือป้าฝนนั่นเอง เฮ้ย ชอบของฝากจากน่าน มันเป็นผ้าย้อมคราม อันนี้เดี๋ยวจะไปห้อยกระเป๋ากุ้งกริ้งกระดิ่งแมว ให้มันเก๋ๆเป็นผ้าฝ้าย ผ้าย้อมคราม อันนี้จะเอาไว้ใส่เงินล้านจ้ะ เงินล้าน เงินล้านในปีสองห้าหกสี่ จะใส่เงินล้านในนี้ ขอบคุณป้าฝนนะคะ อุ้ยหล่น ดีใจดีใจและกล่องสุดท้าย แตรนแตรนแตรน ของใครจำได้ไหมคะ ของน้องบวยภัทรานิชที่แสนน่ารัก ให้เอสเต้เพราะรู้ว่าป้าพิมพ์ใช้อันนี้อยู่นะคะ เป็น primer หน้าสวยใสกระจายออร่า โอ้ขอบคุณน้องบวยมากๆเลย ทุ่มทุนนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆรักทุกคนนะคะ หมดแล้ว ก็ขอจบการรีวิวการแกะของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ของป้าพิมพ์นะคะ แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอ่อ
อ่ะจบแล้วเหรอคะพี่ ป้าพิมพ์ มีแค่นี้เหรอคะ
ค่ะ ร้ายกับฉันทำไมคะ ทำไมร้ายกับป้าพิมพ์คะ ดูสิคะ น่าสงสารไหมคะ นางถามว่าจบแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ แค่นี้แต่มันก็เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางจิตใจ กำลังหาเหตุผลปลอบใจตัวเองรู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก ใครที่สงสารและเห็นใจป้าพิมพ์ ก็จะส่งของขวัญมาให้ป้าพิมพ์ก็ยินดีนะจ๊ะ อ่ะ พูดเล่น แค่ส่งกำลังใจให้กัน มาดูกันตอนไลฟ์สดคอยติดตามเพจกันนะคะ ก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องส่งของขวัญอะไรมานะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบไปก่อน แต่เพียงเท่านี้เริ่มต้นคลิปด้วยความอิ่มเอมเบิกบานใจ จบท้ายคลิปด้วยความแบบ อารมณ์รู้สึกถูกเชือดเฉือนเล็กน้อยจากน้องทีมงาน เดี๋ยวขอไปจัดการทีมงานก่อนนะคะ